สวัสดีค่ะ คลิปนี้คุณย่าพาทุกๆท่านนะคะ มาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็มีหลายอำเภอนะคะ แต่อำเภอที่วัยรุ่นหรือวัยต่างๆนะคะ มากมายเลยค่ะ มีทุกเพศทุกวัยนะคะ ที่ชอบจังหวัดแม่ฮ่องสอนและอำเภอปายมากๆเลยนะคะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าคุณย่าพาทุกท่านนะคะ มาเดินที่ถนนคนเดินอำเภอปายนั่นเองค่ะ ช่วงเย็นนะคะก็จะมีชาวต่างชาติออกมาจับจ่ายใช้สอยและเที่ยวกันค่ะ คุณย่าได้ที่จอดรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถได้และจอดรถเรียบร้อย และเรามาเดินตลาดถนนคนเดินอำเภอปายด้วยกันค่ะ คุณย่าก็ได้ที่จอดรถเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ออกเดินกันเลยค่ะ คุณย่าถ่ายทำคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปเดินตลาดถนนคนเดินอำเภอปายนะคะ ซึ่งมีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะ ใครๆก็รู้จักอำเภอปายนะคะ เพราะอำเภอปายนี่มีอากาศที่สบายนะคะ อากาศเย็นๆตลอดเกือบทั้งปีเลยก็ว่าได้นะคะ วันสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็มีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์เลยล่ะค่ะ แต่สำหรับวันนี้คุณย่าพาเดินตลาดกันนะคะ ตลาดถนนคนเดิน เรามาดูกันนะคะว่าภายในตลาดนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ และสินค้าอะไรที่เขาเอามาขายกันนะคะ เรามารับชมกันเลยค่ะ คุณย่าก็เดินมาทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ฝั่งแรกก็เดินมาจนสุดนะคะ และเลี้ยวกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีสินค้ามากมายเช่นเดิมค่ะ หากใครมาเที่ยวที่อำเภอปายนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเดินเล่นกันนะคะ มีอะไรหลากหลายเลยค่ะ ให้เราได้เลือกซื้อนะคะ และอาหารก็มีเยอะแยะมากมาย มีทุกชาติทุกภาษาอยู่ที่นี่เลยค่ะ เสื้อผ้าก็มีไม่น้อยนะคะ หากใครสนใจที่จะมาเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาช่วงปีใหม่จะดีที่สุดค่ะ เพราะอากาศก็จะหนาวเย็นเลยค่ะช่วงที่คุณย่ามาเดินที่ตลาดนี้นะคะ มาเที่ยวที่อำเภอปายนะคะ ก็ช่วงเดือนตุลาคมค่ะ หากใครสนใจนะคะ คุณย่าแนะนำให้มาช่วงเดือนธันวาและมกรานะคะ อากาศก็จะเย็นจับใจเลยค่ะ และน่าเที่ยวมากๆ คุณย่าก็เลยสั่งมาหนึ่งกระทงแล้วนะคะ ก็ถือว่ารสชาติดีเลยทีเดียวค่ะ หันมาเจอน้องนั่งอยู่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าๆนะคะ เดี๋ยวคุณย่าจะพาทุกท่านไปเที่ยวต่อเลยค่ะ เรามาเดินเล่นกันต่อที่สะพานประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งก็สวยงามยามค่ำคืนค่ะ คุณย่าถ่ายทำสะพานประวัติศาสตร์ช่วงกลางคืนแล้วนะคะ คุณย่าก็อยากให้เห็นภาพกลางวันด้วยค่ะ ก็เลยถ่ายทำให้รับชมกันนะคะว่าแม่น้ำปายตรงนี้ช่วงกลางคืนอย่างหนึ่งแต่กลางวันนี่ก็อีกแบบหนึ่งนะคะ นี่คือสะพานประวัติศาสตร์ค่ะ ช่วงกลางวันนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะคุณย่าก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่รับชมจนจบคลิป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่นะคะ